ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้นะคะวุ้นแฟนซีจะมาสอนเพื่อนๆทำวุ้นง่ายๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นวุ้นกะทิกาแฟเอาไว้ทานคลายง่วงยามบ่ายนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้กะทิของอร่อยดีนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะเราจะตกแต่งด้วยวุ้นดอกไม้ที่เป็นวุ้นกาแฟนะคะ ก็จะมีพิมพ์ดอกไม้ต่างๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ดอกใหญ่ๆนะคะ ขนาด 8 เซนทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นวุ้นถ้วยคัพเนี่ยขนาด 5 ออนซ์ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์เพิ่มเติมและทำพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็จะมีพิมพ์ฟองดองดอกไม้รูปแบบต่างๆนะคะ ขนาด 8 เซนค่ะ ถ้วยคัพนะคะ ถ้วยคัพจะเป็นถ้วยคัพใสลักษณะนี้นะคะ ขนาด 5 ออนซ์ค่ะ ก็จะเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ประมาณ 8 เซนครึ่งค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะกะทิอร่อยดีค่ะ แล้วก็จะมีกาแฟนะคะ เราจะใช้กาแฟสำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีกะทิอร่อยดี 500 มิลลิลิตรนะคะ เกลือป่น 1/3 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย 150 กรัมค่ะ ผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 500 มิลลิลิตรค่ะ เรามาเริ่มทำวุ้นกะทิกันเลยนะคะ เทน้ำเปล่า 500 มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเทผงวุ้นนะคะ 1 ช้อนโต๊ะลงไปเลย หลังจากนั้นก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่าค่ะ แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ หลังจากที่เราแช่ผงวุ้นไว้แล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดค่ะ หลังจากที่ผงวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมกะทิอร่อยดีค่ะ เทกะทิ 500 มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้กะทิกับน้ำวุ้นเนี่ยเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็เติมเกลือ 1/3 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย 150 กรัมค่ะ คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายหมดนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เราจะมาเริ่มทำวุ้นกาแฟกันนะคะ เทน้ำเปล่า 500 มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลยค่ะ ผงวุ้นนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เทลงไปเลย เสร็จแล้วก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ พอแช่ผงวุ้นได้ที่แล้วเราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดค่ะ หลังจากที่ผงวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมกาแฟค่ะ เทกาแฟลงไปเลยนะคะ 3 ซองค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้กาแฟเนี่ยละลายเข้ากับน้ำวุ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดเตาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็เอาวุ้นกะทิสีขาวเนี่ยหยอดลงไปตรงเกสรดอกไม้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นดอกเยอบิร่านะคะนี่จะเป็นดอกริบบิ้นค่ะ เราตักหยอดลงไปตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลิ้งพิมพ์แบบนี้ค่ะ ให้ไปทั่วๆนะคะ แล้วก็วางไว้เลย ตัวนี้จะเป็นดอกรักเร่ค่ะ พิมพ์นี้จะเป็นดอกกระหล่ำนะคะ พิมพ์ดอกกระหล่ำเราก็เทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กลิ้งเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาวุ้นกะทิสีขาวเนี่ยเทลงไปในถ้วยคัพเลยค่ะ เราก็กะให้พอดีนะคะ เราจะเอาวุ้นกาแฟเนี่ยสลับไว้ตรงกลางค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะมาเริ่มหยอดดอกไม้นะคะ วุ้นดอกไม้เราจะทำเป็นวุ้นกาแฟนะคะ โดยตกแต่งไฮไลท์กลีบและก็เกสรเป็นวุ้นกะทิสีขาวเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เอาวุ้นกาแฟเนี่ยเติมลงไปในพิมพ์ดอกไม้เลยนะคะ เอาละค่ะ พอวุ้นกะทิด้านล่างเซตตัวแล้วนะคะ เราก็เอาวุ้นกาแฟมาเลยค่ะ ค่อยๆเทลงไปแบบนี้นะคะ ใช้ช้อนรองด้วย เอาละค่ะ พอวุ้นกาแฟเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็เอาวุ้นกะทิเนี่ยมาเทต่อเลยค่ะ เราก็จะเทให้ครบหมดทุกแก้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้วุ้นเซ็ตตัวแล้วเราค่อยนำเข้าตู้เย็นค่ะ ตอนนี้วุ้นทั้งหมดก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ เราก็นำวุ้นทั้งหมดออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นพิมพ์ดอกรักเร่นะคะ เราก็แกะแล้วก็วางบริเวณด้านหน้าเลยค่ะ ก็จะมาแกะอีกดอกหนึ่งกันนะคะ ตอนแกะออกมาแล้วเนี่ยจะหอมกลิ่นกาแฟมากเลยนะคะ โอ้โห แต่ละดอกแต่ละดวงสวยๆทั้งนั้นค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กวุ้นกะทิกาแฟของเราค่ะ ด้านข้างนะคะจะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นวุ้นกะทิสลับกับวุ้นกาแฟนะคะ แกะออกมาแล้วหอมกรุ่นกลิ่นกาแฟเลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นดอกไม้ต่างๆตกแต่งแบบนี้ค่ะ สลับกับวุ้นกะทิเหมือนกันนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ สามารถทำเป็นวุ้นขนมหวานจัดเลี้ยงจัดเบรกตอนบ่ายได้เลยนะคะ แก้ง่วงค่ะ เป็นวุ้นกะทิกาแฟอร่อยๆนะคะ ทำง่ายๆโดยใช้วัตถุดิบแค่2อย่างนะคะ จะเป็นกะทิอร่อยดีแล้วก็กาแฟสำเร็จรูปชนิดซองค่ะ ต้องขอขอบคุณกะทิจากอร่อยดีด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ